มาพี่น้อง มื้อนี้สาวใบพรได้ลิ้นมากะสิมาก้อยสู่พี่สู่น้องกินมา สำหรับลิ้นก็ได้ย่างหอมๆ ซอยอ้ายหวนๆ แล้ว มาพี่น้องลงมือกันเลย สำหรับก้อยลิ้นมื้อนี้ ก่อนอื่นก็ใส่บักพริกลงไปก่อน อุ้ย ใส่หลายบ่ได้เด้อพี่น้อง สำหรับลิ้นก็เผ็ดอยู่แล้ว ใส่ผงนัวลงไปพี่น้อง มักหลายแซ่บหลาย โอ้ มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย เขาว่า สะดอกว่า มา น้ำปลา น้ำปลา น้ำปลาลงไป ต่อด้วยข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ของหอม ของหอม ข้าวคั่วลงไปเลย สำหรับเมนูก้อยลิ้นนี่ก็บ่เน้นเผ็ดปานใดเนาะ ลิ้นก็มีรสชาติเผ็ดอยู่แล้วพี่น้อง มา ใส่ข้าวคั่วลงไปเลย นี่ อันนี้ก็ทีเด็ด ทีเด็ด หมูสับ หมูสับใส่ลงไปเลย สูตร บักนาว บักนาว ใส่ลงไปเลยบักนาว คนก่อนจักหน่อยพี่น้องเอ้ย อู้ เป็นตาแซ่บแฮง อ่ะ คนแล้วเรียบร้อย ใส่หอม ใส่ลงไปเลย เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟพี่น้องเอ้ย นี่ เมนูก้อยลิ้น ก้อยบักลิ้นฟ้าใส่หมูสับแซ่บๆ มาเด้อพี่น้องสุผู้สุคน มาแซ่บๆ นำกันจ้า